นี่ตรงนี้มี
ข้างล่างข้างล่าง
ตรงนี้มีเหวไว้ก็ เกือบตกแล้ว
ลงอันนั้นลงเฮ้ยอย่าตีดิ ตายยังตายยัง
ยังวะ
ลงมา
ตูม เกือบไม่รอด
ตายยังอ่ะ ใครเป็นพิธีกรไม่อยากเป็นเลย
ใครพิธีกร
อย่าเพิ่ง คัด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 
เอ้ย แล้วจะทำอะไร
ชีวิตรอดครับเอาชีวิตรอด สวัสดีครับ พบกับพวกเราเด็กติงตองกันนะครับ เพราะมันก็เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
อย่าดิ
สี่หา
เราจะทำอะไรกันดีครับคุณกัน
โอ้ย ตัดต้นไม้สิแบบ
สร้างบ้านใช่ไหมครับ
ต้นไม้มาแบบนู่น
ครับ
ตามมาเลยอีกกล้องอีกตากล้อง
กล้องมันไหม
ย่อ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 แบ่งไปตัดกันคนละต้น
ฝั่งนู้นนะครับ
ตากล้องไม่มีไหมนะ
เอ้ยถ้ากล้องไล่กวนเขา ไล่ต่อยเขาใช่
กล้องไม่มี
แล้วก็หาที่เลยดีๆทำบ้านนะครับ
ตากล้องไปหาทำเลครับ
ของเย็นต้นไม้ตะกล้องเร็วตะกล้องชั่ว
ตากล้องไม่มีไหม
แป๊บนึงนะครับ
โทรมา ระหว่างรายการนี่ เป็นเสียงบี เสียงพี่บี ดารามาเมืองไทยเย็ด ตัดต้นไม้ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆแล้วไม่เมื่อยแล้วไม่เหนื่อย
โอเคครับมาแล้วครับ
อู้เจอเห็ด เห็ดหอม
ดีแล้วไงล่ะครับเราเล่นแบบไม่ได้โอพี
ใช่แล้วเขียบ มืออยู่ไหนละเขียบ
ใช่ใช่ใช่อยู่ไหน
พิมพ์ใครได้ไหม
ไม่ได้ รักอยู่ไหนเออได้
พิมพ์ได้อะ พิมพ์ได้อะ <laughs> ต้องโหลดฟอนต์ไทยมา
เจอ เจอคุณกันแล้วครับ แล้วแต่เจอสองคนเลยโอเค
ไหนอยู่ไหน I don't know. I don't see you.
เราสร้างบ้านแบบไหนนะครับ แบบเป็นรูปบ้าน
ใต้ดินแบบ
หรือแบบแทรกซึมในภูเขา
ใต้ดินเฉียบ
แบบไหน
ใต้ดินเลยเฉียบ
แทรกซึมหรือสร้าง
ขุดเข้าไปแบบนี้เลยครับ
แทรกซึมครับผมอยากแทรกซึม
เอ้ย แหลก แหลกขนาดหนัก
ครับกล่องก่อนครับ ผมครับนะครับไม่ต้อง
เขียบเขียบ
ครับ ตอนที่ขุดนี่ก็ของใครของมันครับ
โอ้
เฮ้ย จะดิ
ทำไมกูทำอะไรไม่ได้เลยวะเนี่ย เอ้ย
โอ้ชีวิตโหลดคืนเล่ นะครับมาช่วยกันขุด
ทำไมวางอะไรไม่ได้เลยขอออฟหน่อย OP OP
เออใช่แถวนี้น่าจะ OP แน่เลยครับ
ทำอะไรไม่ได้เลย
1 4กี่ตัวครับ
4-5 ตัวเขียบ
โอเคครับก็
เขียบ
OP
เคได้แล้ว
โอเคครับ ห้ามเกมโหมดนะครับ
เขียบ
ครับขุด
ขุดไปเรื่อยๆแล้วขุดไปเรื่อยๆแล้วไม่เมื่อยแล้วไม่เหนื่อย ระวังมันตีกัน ปิด PVP หรือยัง โอเคปิดแล้ว
ไม่ได้ปิด
เอา เออวะ เออใช่ยังไม่ได้ปิด
ขุดนี่กว้าง 3ช่อง
ชิบละ
เพื่อตื่นมาหัวจะได้ไม่ขูด
โอ้โอ้โอ้เจ็บเจ็บ
เคยตีปลด OP นะครับ
เขียบ โอ้โหมันด่า
การด่า โอ้
มันด่ามันด่า มันด่ามันจะวนไปตากล้อง
ใช้ด้วยกันครับใช้ด้วยกันอย่าคิดอะไรมากใช้ด้วยกัน
หยุด เขียบ โอ้โห ขอนิดนึงไม่ด่าเลยว่าไง
ขอบคุณนะครับ
ว่าไง มีอะไร สวนสัตว์บอกนายเขีย
คูณ
สคูลยูเดส
ดูดิ
โรงเรียนมึงตาย เอ้า
<laughs>
อะไรวะ
กันตาย
วายเดส เป็นแบบกลางไม่ไหว
อย่าขุดไปฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะไปโผล่
โหไหนเลยเขียด อุ้ย sorry โทษเขียด คราฟิกไอหินดิครับ
พวกจิวนี่ไม่เห็นจะทำอะไรนะครับ
ตอบวิดีโอนะทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
เออนะ
เรื่องของมัน
ไปนาที แรง <coughs> ไม่ได้พูดไม่ได้ stop นะเออ stop กด stop ไป